สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ ผมบางผมร่วงนะช่วงนี้นะ
ค่ะผมร่วง
มีคนถามอายุเท่าไหร่
79
ยังไม่80เลยยังอายุยังน้อยอยู่ เดี๋ยวตรวจสุขภาพผมก่อนหัวแบน แบนแต่เลยดู ทีนี้ ชวนตัดสวิกกี้ก็ไม่เอา บ๊อบเทก็ไม่เอาไม่ชอบ แต่ก็ตัดบ๊อบยาวๆประมาณสักกลางคอพอไหมประมาณนี้ ดีไหม
ก็ได้
ตัดทิ้งเลย ตัดเท่านี้ ตัดเคลียร์ลิงทิ้งก่อน รอก่อนผมยาว เราก็มายกทุยนะ บีบไปซ้ายไปขวา แบ่งผมเป็นมุมฉากขึ้นนะ ยกผม90องศานะชั้นที่3ชั้นที่2ก็90ชั้นที่1ก็90ผมลูกค้าอยากสูงนะอยากสูงมันบิน ก็เก็บไป1 2 3มียกขึ้นตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ตัดไปปลายทิ้ง ปลายทิ้ง ตรงกลางผมแยกอีกมีแผลเป็น ไปโดนแล้วนะครับเนี่ยจำได้ไหม จำไม่ได้แล้ว ยกผม45แล้วก็ ลากมาตัดเลย ตัดซิกแซก วีลงมาตัด มีข้ามหูแล้วก็ตัด ไปปลายทิ้ง แซกข้างไหนครับเนี่ย ข้างนี้นะ ได้ไหม ข้างหน้านี่เดี๋ยวเรียมนิดนึงนะมันลองเดี๋ยวนิดนึง มีลงมา ตัดประมาณสัก ปลายจมูก เผื่อเด้งเลย ตัดซิกแซก ยกขึ้นมาตัดไปปลาย แบ่งหยิบส้มตัด ส่วนที่บริการเลย ยกขึ้น ตัดไปปลายทิ้ง ลูกค้าไม่เอาสั้นเขาไม่ต้องตัดสั้น มาดูข้างนี้ ชั้นที่4ลากลงมา45องศาแล้วตัด ตัด ข้างหน้าวีน้องมา วีน้องมาปลายจมูกแล้วตัดสีเซล ยกขึ้น upside down ตัดทิ้ง upside down ตัดทิ้ง พับคอเสื้อลงมานิดนึงนะเพราะคอเสื้อมันไปบังกรอบทรงพับลงเลย ก็จะระเบียบผ้าใหม่จะระเบียบ3รอบเลย ผ้ามันไม่ ต้องทำให้มันเรียบร้อย บีลงมา บีลงมาแล้วก็มา ตัดผมย้อนทิ้ง ตัดผมย้อนทิ้ง วีล็อกไว้แล้วก็ตัด หาฐานความยาวก่อนแล้วก็เกา เกา ที่มัน กระเดิดกระเดิดงอๆ เกาออก บีลากลง ผมบิดตรงนั้นมันบิดไปโคราชตรงนี้ด้านซ้ายมันเจิดมันบิดไปโคราชแล้วก็ลากมาสะพานใหม่ ลากมาบีมันเข้าทรงก่อน บีลงมาแล้วมาตกแต่งนะที่มันล้อมแหลมล้อมแหลมตรงเนี้ยแล้วก็ได้แผ่นสไลด์ลงมาค่อยๆสไลด์เล็มๆออกนะค่อยๆเล็มออก เอียงหัวไปโอเค มาบีมาโน้มมาด้านหลังนิดนึงโน้มมาด้านขวานิดนึงก็ตัดเล็มๆออกนะ เล็มๆออก เล็มๆออก ถอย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  ถอยถอย เล็มๆออก ตัวนี้นะครับถอย ถอย ชุนชุนชุน บีบออก ตัวนี้นะครับตัด ตัวนี้มันวันอยู่มันก็ไล่อยู่ ห้ามเสื้อ ช่วยด้วย จำลองเหตุการณ์ว่าถ้าเขาอยู่บ้านอ่ะ เขาจะไม่ได้ เขาไม่ได้ก็ต้องแต่งให้มันสวย ให้มันสวยแบบไม่ต้องได้อ่ะ ข้างนี้บิดตัวน้อย นิดนึง ดึงดู มันลอมแรมลอมแรมก็เล็งนิดนึง เล็งไป เล็งมานิดนึงข้างนี้มันยาวไปหน่อย ด้านหลังรูปทรงความยาวพอดีไหม
สวยสวย
ไม่ได้ยินอะไรนะ
สวย
สวยถูกใจอยู่ เห็นความทุยไหม เห็นความทุยไหมอยู่นี่ อันนี้คือผมเป่าแห้งอยู่บ้านนะ ไม่ใจก็สวย ให้เข้าทรงแล้วทีนี้ ไอ้ที่มันกระเดิดที่มันฟูก็ปล่อยธรรมชาติเข้าไป เพราะเราเน้นเอาทรงรูปทรง ลูกค้าไม่ต้องการสั้นมาก ช่างใหญ่จะตัดทรงทวิกกี้ให้ด้วยซ้ำนะแบบนี้ ลูกค้าไม่เอา ลูกค้ากลัวอะไรกลัวไม่ชิน กลัวสั้นเกินไปวะเนี่ย หลังจากเราไดเข้าทรงแล้วใช่ไหม ไดเข้าทรงแล้วนี่เราก็มาเก็บรายละเอียดดีนะ เก็บตรงไหนตรงที่มัน หนาๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ มันดีดตรงนี้ พอยเข้าไป รีบพอยเฉพาะจุดนะ อย่าให้มันดีด ถ้าดีดแล้วไม่สวย เถียงอย่างนี้นะสวยไม่สวย จะเป็นจะตาย เรียมออก มันยันนี่ก็เรียมออก ก็ ค่อยๆสไลด์ออก
ก็ตัดสวยอยู่
สไลด์ออก
โปรโมชั่นให้มาตัดอยู่
ค่อยสไลด์ออก ให้มันบางเบาพอดีอย่าหนาเกินไปนะ ถ้าหนาเกินไปมันกระด้างมันแข็ง ถ้าบางเกินมันก็ผิวเกิน มันผิวไหวเกินอ่ะ รีบพอย พอย พอยพอยพอย พอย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  ด้านข้างก็หวีลงมาเพื่อจะ ปิดเถิกไงไม่ต้องหวีเสยไปหลังบ้านนะครับหวีเสยไปหลังบ้านมันจะเห็นจุดเถิกลึกไง แล้วก็หวีปกๆไงหวีลงมาเลย มันหนาสไลด์นิดนึง เราต้องนึกถึงผมด้านซ้ายด้วยนะว่าให้มันบางเท่ากัน หนากับหนาเท่ากัน ไม่ใช่ข้างหนึ่งบางข้างหนึ่งหนาเดินหัวเอียงอีก ข้างหน้าเขามีขวัญนะ ข้างหน้าก็สวยแล้ว ด้านหลังเห็นความทุยไหม
โอ้โหถูกใจเลยจารย์ใหญ่
ถูกใจเลยเหรอ
ถูกใจเลย
แล้วคุณสังวานจะถูกใจหรือเปล่าเนี่ย บอกคุณสังวานดิบอกคุณสังวานว่าไง
สวยสวย
บอกเขาดิ
ถูกใจเลยสวยมาก
เอาเลือกทรงที่ถูกเขาเลือกเองนะช่างใหญ่ไม่ได้ออกแบบนะลูกสาวกับแม่เขาเลือกเอง นะครับ
สวย
ดูแลง่ายไหมคิดว่า
ค่ะ
ดูแลง่ายไม่สั้นมากนะ
ค่ะพอดีเลย
พอดีนะ หัวทุยอยู่แล้ว แต่ว่า หัวแบนมาจากโคราชอ่ะ อันนี้ช่างใหญ่ตัดแล้วก็ซอยหลอกกะโหลก <laughs> หัวแบนแบน ช่างใหญ่จะใส่แบ็คนิดนึงจะส่งเดี๋ยวจะตัดผมตรงนี้ก็สำรองจองคิวเข้ามานะที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 และ 081-985-6234 นะ ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นำบอกต่อๆกันด้วยนะครับ คิวเริ่มที่ 10 โมงเช้านะครับถึง 5 โมงเย็นนะ มีช่างซอยอยู่2ท่านนะมีช่างใหญ่ 1,000 บาทนะช่างอู800นะครับให้สำรองล่วงหน้าเข้ามาอย่าจู่โจมเข้ามานะ ถ้าจู่โจมอาจจะไม่ได้เจอช่างใหญ่นะ เอาเข้ามาลง เพื่อซอยหลอกกะโหลกมันก็ต้องซอยอย่างนี้แหละ นะคนหัวแบนจะได้หัวทุย คนหัวทุยก็จะยิ่งทุยยิ่งยิ่งขึ้นไป
สวยเลย
อะไรนะ
สวยมากเลยถูกใจ
ถูกใจ
อาจารย์ใหญ่มีนามบัตรไหมคะเดี๋ยวโค้ด
อายุ 7 เดี๋ยวเบอร์ให้ป้ามีเบอร์ช่างใหญ่อยู่
ปามีเนาะ
มีทุกอย่างป้ามีทุกอย่าง วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลาไปก่อนขอบคุณครับครับ
เออ
สุขภาพแข็งแรงเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเฮงๆรวยๆ
ค่ะค่ะ
ใจแล้ว